มาตกปลากูก็งงคือกันละเว้ย จักมันแม่งเฮ็ดหยังกัน เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา จักมันเฮ็ดหยังกัน ฟันอยู่คือหยังนี่ อันนี้คันเบ็ดนี่ คันเบ็ด คันเบ็ดนี่ นี่ เบ็ด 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 บักเล็กอยู่พุ้น บักเล็กอยู่พุ้น เล็ก มันเฮ็ดหยังกันเล็ก เออ สีกันมั้ง เบิ่งเอาพี่น้อง โคมกันอยู่สิ เอา เอา แม่งเอาท่าคนเลยบัดนี้ เอาท่าคนแม่งเอ้ย เฮ็ดหยังกัน โอ้ย ฟันกันอยู่อ้อมๆ ตามดำ ตาดำ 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 ดำลำ ตำตำ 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 เฮ้ย อย่าฟ้าวเฮ้ย ตำตำ ดำลำ ตำตำ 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 บ้านเรือนเคียงกัน แอบมองเห็นกัน โคมกัน กู โอ้ย แม่งเอ้ย โคม โอ้ย เฮ็ดหยังกันเนาะบัดนี้ เฮ้ย เฮ้ย อย่าฟ้าวมา เบิ่งก่อน เฮ็ดหยังกัน โอ้ย ตาย เอ้ย กูนึกว่ามันติดเบ็ดกู ห่ามึงเอ้ย เอารถสู มีความสุข มีแฮงรถสู ผู้สิตายคือเฮาฮู้บ่ กอดกันเคลียร์คลอ ในนามอำลำ อำลำ ทางหมากะเห่า เห่าหาพ่อหาแม่วะ เออ กอดกันอุ้มลุม อุ้มลุม ฆ่ากันที่ซุม เอาให้ตายข้างหนึ่ง กูยืนอยู่นี่ มึงบ่ย้านซั่นบ่ ไปไสล่ะ พุ้นหลุดแล้ว ไฟจวดๆ พุ้น ไส ไส มันไปพุ้น มึงยังอยู่นี่บ่ โอ้ย เอ๊ะ จบ อวสาน
ฮะ กี่นาที